สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอมาสปอยตอนจบของเรื่อง Ball Boy Tactics หรือกลยุทธ์เด็กเก็บลูกบอลให้ฟังกันแล้วนะ ไปลุ้นบทสรุปความรักของจีวอนกับจองอูกันว่าจะจบลงแบบ happy ending กันหรือเปล่า แต่ก็เช่นเคยนะ ก่อนที่จะไปฟังสปอยตอนจบกันนั้น อย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วจีวอนกลัวเพื่อนๆรู้ว่าแอบคบกับจองอูอยู่ เขาเลยโกหกว่าจองอูกำลังคบอยู่กับผู้หญิงทำให้จองอูน้อยมากที่จีวอนปกปิดความสัมพันธ์ของพวกเขา หลังจากเพื่อนๆกลับไปแล้วทั้งคู่เลยได้มีเวลาเคลียร์ใจกัน จีวอนขอโทษที่วันนี้โกหกเพื่อนๆไปแบบนั้น จองอูอยากรู้เหตุผลว่าทำไมจีวอนต้องโกหกด้วย เพราะถึงแม้อึนโอกับซึงจินจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แต่สองคนนี้มันปากหนักมากนะ แต่ถ้าจีวอนไม่อยากพูดเขาก็ไม่พูดก็ได้ จีวอนรู้สึกผิดมากรีบเข้าไปกอดจองอูทันที พร้อมขอโทษที่ไม่อาจบอกความจริงให้ใครรู้ได้ เขาคิดว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันก็ดีมากแล้ว หวังว่าคนอื่นจะมองพวกเราเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น จองอูก็ยอมตามใจจีวอนทุกอย่าง ขอแค่จีวอนไม่ถอยห่างไปจากเขาก็พอ จีวอนขอโทษอีกครั้ง เพราะเขาเพิ่งเคยมีแฟนเลยชอบทำพลาดอยู่บ่อยๆ จองอูเห็นจีวอนร้องไห้ก็รีบเข้าไปเช็ดน้ำตาให้อย่างอ่อนโยน พร้อมถามว่าตัวเล็กจะร้องไห้ทำไมเนี่ย จีวอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร้องไห้ทำไม เขาแค่รู้สึกผิดที่เอาเปรียบจองอูแบบนี้มั้ง จองอูเข้าไปหอมแก้มจีวอนเพื่อเป็นการปลอบใจ และย้ำให้จีวอนฟังอีกครั้งว่าเขารักจีวอนมากๆนะ จีวอนก็เช่นเดียวกัน เขารักจองอูมากๆเลย ทั้งคู่มอบจูบยืนยันความรู้สึกให้แก่กันและกัน หวังว่าต่อจากนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาจะมั่นคงแบบนี้ตลอดไปหลายวันผ่านไปจีวอนก็ใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนจองอูก็กำลังเข้าค่ายฝึกอบรมของทีมบาส พอมีเวลาว่างก็ไม่ลืมโทรมาหาคุณแฟนด้วยความคิดถึง พอได้ยินจีวอนบอกว่ามากับฮโยซอก คนที่เคยถ่ายเซลฟี่ด้วยกันในวันนั้น จองอูก็เกิดอาการหึงขึ้นมาในทันที จีวอนต้องรีบอธิบายว่าเขากับฮโยซอกเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น จองอูยอมเชื่อแต่ก็ยังไม่หายคิดถึงอยู่ดี เขาอยากเจอหน้าเจ้าตัวเล็กเร็วๆจึงเลย จีวอนก็อยากเจอจองอูเหมือนกัน แต่พอหน้าที่ทำให้พวกเขาต้องห่างกันไปชั่วคราว ทางด้านอึนโอกับซึงจินก็มานั่งปรึกษากันเรื่องของจองอู เพราะระหว่างฝึกซ้อมจองอูเกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ซึงจินกลัวว่าจองอูจะเป็นหนักมากขึ้นถ้ายังฝืนฝึกซ้อมต่อไปแบบนี้ อึนโอบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเขาจะไปฉีดยาป้องกันอาการบาดเจ็บให้จองอูเอง แต่อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกจีวอนเด็ดขาดเลยนะ ซึงจินก็งงว่าทำไมจะบอกไม่ได้ เพราะจีวอนก็ถือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเหมือนกันนี่นา อึนโอไม่อยากสร้างปัญหาเพิ่มกลัวว่าจะทำให้จีวอนต้องกดดันไปเปล่าๆ ซึงจินรู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจแปลกๆเลยถามว่านี่นายแอบชอบจีวอนหรือเปล่าวะเนี่ย อึนโอแทบสำลักน้ำตายเพราะซึงจินพูดบ้าอะไรของมันวะ ซึงจินบอกว่าอึนโอดูเป็นห่วงจีวอนออกนอกหน้าเขาก็นึกว่าแอบชอบนะสิ อึนโอปฏิเสธว่าไม่ใช่เว้ยแค่เป็นห่วงจองอูกับจีวอนไม่อยากให้สองคนนั้นเป็นห่วงกันจนรู้สึกกดดัน และไหนๆก็พูดถึงคนที่ชอบแล้ว ซึงจินเลยอยากรู้ว่าอึนโอมีคนที่ชอบอยู่หรือเปล่า อึนโอตอบแบบชิวๆว่ามีละมั้งแต่ก็ไม่แน่ใจว่าชอบหรือเปล่านะซึ่งจินอยากรู้ว่าคนที่อึนโอชอบคือใครแต่อึนโอไม่ยอมบอกเขาจะขอเก็บไว้เป็นความลับต่อไปทำเอาซึงจินเซ็งที่เพื่อนๆต่างก็มีความลับกับเขาทั้งนั้นแต่ถ้าซึงจินลองสังเกตดูสักนิดเขาก็คงจะรู้ว่าคนที่อึนโอแอบชอบนั้นอยู่คือใครเพราะคนคนนี้อาจจะอยู่ใกล้มากกว่าที่เขาคิดก็ได้ทางฝั่งของจองอูก็กำลังถูกโค้ชดุเรื่องอาการบาดเจ็บเพราะจองอูดูไม่มีสมาธิเวลาฝึกซ้อมทำให้ฟอร์มตกแถมยังปล่อยให้ตัวเองข้อเท้าเจ็บแบบนี้อีกโค้ชเลยเตือนว่าให้แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันให้ชัดเจนอย่าเอามาปนกันจนส่งผลเสียกับทีมรู้ไหมจองอูขอโทษโค้ชเขารับปากว่าต่อจากนี้จะตั้งใจฝึกซ้อมให้ดีจองอูเลยพยายามโฟกัสกับเรื่องการฝึกซ้อมให้มากที่สุดแต่พอเจอคนโพสต์เรื่องจีวอนว่าสมัยเป็นนักกีฬายิมนาสติกเขาถูกโค้ชฝึกอย่างทารุณทำให้เขาหวนนึกถึงในคืนนั้นคืนที่จีวอนเผลอละเมอร้องไห้ว่าไม่อยากถูกตีอีกแล้วจองอูเลยรู้สึกเป็นห่วงจีวอนมากกว่าเดิมแต่ก็ไม่กล้าถามเพราะกลัวว่าจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของจีวอนอีกครั้งทางด้านจีวอนก็บังเอิญเจอแฟนคลับที่มาขอถ่ายรูปแต่เขารู้สึกไม่โอเคเลยพยายามปฏิเสธอย่างนอบน้อมแต่แฟนคลับกลับดื้อดึงจนเผลอทำโทรศัพท์ของจีวอนตกพื้นจนหน้าจอแตกยับแฟนคลับกลัวถูกเอาเรื่องเลยรีบหนีไปอย่างรวดเร็วจีวอนได้แต่เซ็งที่หนีความวุ่นวายนี้ไม่พ้นสักทีฮโยซอกที่เพิ่งมาถึงก็รีบเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอะไรมากไหมจีวอนบอกว่าแค่โทรศัพท์หน้าจอแตกไม่ได้บาดเจ็บอะไรฮโยซอกรู้สึกโล่งใจเพราะโทรศัพท์พังแบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องปวดหัวเรื่องข่าวลือจีวอนได้ยินก็ตกใจถามว่ามันเกิดข่าวลืออะไรขึ้นกันแน่ฮโยซอกเลยเปิดให้ดูว่าตอนนี้มีคน fake news ว่าจีวอนกับจองอูแอบคบกันอยู่จีวอนตกใจเพราะสิ่งที่เขากลัวมาตลอดมันเริ่มจะกลายเป็นจริงแล้วทางด้านจองอูก็พยายามติดต่อหาจีวอนตลอดแต่กลับไม่มีใครรับสายเขารู้สึกเป็นห่วงมากกลัวว่าจีวอนจะคิดมากอยู่คนเดียวซึ่งจินที่เป็นแฟนคลับ number one ของจีวอนก็เข้ามาโวยวายว่าข่าวลือไร้สาระอะไรวะเนี่ยอึนโอเตือนว่าถึงแม้โค้ชจะไม่เชื่อข่าวลือแต่ก็ยังมีสายตาคนอื่นจับจ้องอยู่อีกเยอะเวลาติดต่อหาจีวอนก็ระวังหน่อยแล้วกันส่วนซึงจินก็ยังโวยวายไม่เลิกว่าจองอูอย่ามาสร้างปัญหาให้ไอดอลของเขานะรีบไปชี้แจงข่าวลือเดี๋ยวนี้เลยบอกไปว่ามีแฟนเป็นผู้หญิงแค่นี้ก็จบอึนโอที่จับสังเกตเรื่องของจีวอนกับจองอูได้เลยรีบเตือนให้ซึงจินหุบปากไปซะปล่อยเรื่องนี้ให้จองอูเป็นคนจัดการเองแต่ถึงเพื่อนจะโวยวายยังไงก็ไม่เข้าหูจองอูเลยสักคนเพราะสิ่งเดียวที่เขานึกถึงในตอนนี้ก็คือจีวอนตกกลางคืนจีวอนก็ยืมโทรศัพท์ของฮโยซอกมาโทรหาจองอูเพื่อแจ้งว่าโทรศัพท์ของเขาหน้าจอแตกคงติดต่อหาไม่ได้สักพักจองอูเป็นห่วงจีวอนมากเลยบอกว่าจะไม่อยู่ซ้อมแล้วกลับไปหาจีวอนต่อให้ไม่ซ้อม1อาทิตย์ฝีมือเขาก็ไม่ตกหรอกจีวอนตกใจไม่อยากให้จองอูต้องมาเสียงานเพราะตัวเองจองอูตัดพ้อกลัวว่าจีวอนจะหนีไปพอถึงแม้จะไม่มีเขาคอยอยู่ข้างๆจีวอนก็คงใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีจีวอนรู้สึกไม่ดีคิดว่าตัวเองเป็นตัวขัดขวางอนาคตของจองอูหรือเปล่าจองอูบอกว่าอย่าคิดไปเองที่เขาโทรมาหาก็เพราะว่าคิดถึงไม่ได้จะโทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของจีวอนสักหน่อยจีวอนขอโทษเพราะเพิ่งเคยมีแฟนครั้งแรกเลยไม่รู้ว่าควรทำตัวยังไง จองอูเข้าใจไม่อยากกดดันจีวอนไปมากกว่านี้เลยย้ำว่าถ้าโทรศัพท์ซ่อมเสร็จแล้วให้โทรมาหาเขาด้วยนะหลังจากวางสายจากจองอูจีวอนคิดหนักมากขึ้นเพราะไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องข่าวลือนี้ยังไงดีทางฝั่งของจองอูก็คิดหนักเช่นเดียวกันจนอึนโอต้องเข้ามาเตือนว่าอย่าแบกปัญหาทุกอย่างเอาไว้คนเดียวถ้าคิดจะแบกเดี๋ยวเขาจะช่วยแบกด้วยอีกคนถ้ามัวแต่คิดฟุ้งซ่านมันไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นหรอกนะแค่เป็นในแบบที่นายเคยเป็นก็พอไม่ต้องคิดอะไรให้มันยุ่งยากหรอกพอได้รับกำลังใจจากเพื่อนสนิททำให้จองอูมีไฟในการต่อสู้อีกครั้งเขาคิดว่าปัญหาในคราวนี้จะต้องจบลงด้วยดีอย่างแน่นอนแต่ทุกอย่างกลับวุ่นวายมากกว่าที่คิดเอาไว้พอจู่ๆฮโยซอกกลับถือวิสาสะถ่ายรูปเซลฟี่กับจีวอนพร้อมพิมพ์แคปชั่นอธิบายว่าข่าวลือเรื่องจีวอนคบกับจองอูนั้นไร้สาระเพราะจริงๆแล้วเขากับจีวอนต่างก็มีแฟนตัวจริงด้วยกันอยู่แล้วจีวอนพยายามห้ามแต่ก็ไม่ทันเพราะว่าฮโยซอกกดโพสต์ไปเรียบร้อยแฟนคลับ number one อย่างซึงจินเห็นโพสต์ของฮโยซอกก็รีบเอามาให้จองอูดูทันทีพอเห็นโพสต์จองอูก็จุกจนพูดไม่ออกเพราะเข้าใจผิดคิดว่าจีวอนตั้งใจโพสต์เรื่องนี้เพื่อปฏิเสธความสัมพันธ์ของพวกเขาส่วนซึงจินก็โล่งใจที่ข่าวลือของไอดอลของเขาได้รับการแก้ไขสักทีผิดกับทางจองอูที่แทบหมดเรี่ยวแรงซ้อมเพราะจู่ๆก็รู้สึกว่าเหมือนถูกแฟนทิ้งทางฝั่งจีวอนก็กำลังลังเลว่าจะติดต่อไปหาจองอูดีไหมแต่ยังไม่ทันได้กดโทรออกจองอูก็มาหาถึงที่หน้าบ้านทำให้ทั้งคู่ได้เปิดใจคุยกันเรื่องโพสต์ในวันนี้จองอูรู้สึกน้อยใจที่ตัวเองตกอยู่ในสถานะเพื่อนเช่นเดียวกับฮโยซอกแต่จีวอนดันเข้าใจคำพูดของจองอูผิดคิดว่าจองอูเสียใจที่มาคบกับตัวเองเลยตัดพ้อไปว่าถ้าการที่คบกับผู้ชายมันทำให้นายต้องเหนื่อยฉันก็ขอโทษด้วยละกันที่ทำให้เรื่องทุกอย่างมันยุ่งยากจองอูได้ยินแบบนี้ก็เสียใจไม่คิดเลยว่าจีวอนอยากให้เขากลับไปคบกับผู้หญิงมากขนาดนี้เลยเหรอจีวอนปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาแค่ไม่อยากทำลายอาชีพของจองอูเพราะชื่อเสียงมันสำคัญสำหรับนักกีฬามากเขาไม่อยากให้เรื่องพวกนี้ไปกระทบกับความพยายามทั้งหมดของจองอูหรอกนะจองอูถามว่าแล้วหัวใจของฉันล่ะตอนนี้มันก็บาดเจ็บเหมือนกันนายไม่สนใจมันสักนิดเลยเหรอทำไมนายถึงเอาแต่แบกทุกอย่างเอาไว้คนเดียวเราผ่านเรื่องพวกนี้ไปด้วยกันก็ได้นะจีวอนถ้ามันลำบากมากนายเห็นแก่ตัวกับฉันก็ได้ฉันน่ะทนลำบากได้อยู่แล้วนายน่ะอย่าพยายามเอาแต่รู้สึกผิดหรือว่าคิดเผื่อฉันขอแค่โลภเรื่องของฉันก็พอจะได้ไหมจองอูพยายามเข้าไปจูบจีวอนเพื่อยืนยันความรู้สึกแต่จีวอนกลับเบี่ยงหน้าหนีทำให้จองอูเข้าใจว่าจีวอนคงเกลียดตัวเองไปแล้วจีวอนอธิบายว่าไม่ใช่แบบนั้นแต่ยิ่งคุยก็เหมือนจะยิ่งแย่จองอูเลยยื่นข้อเสนอว่าให้ห่างกันไปสักพักเพื่อให้ต่างคนก็ต่างมีเวลาคิดทบทวนเรื่องนี้ดูดีๆจากนั้นเขาก็เดินออกไปอย่างไม่ลังเลทิ้งให้จีวอนยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจที่เรื่องราวทุกอย่างมันย่ำแย่ไปหมดหลังจากทะเลาะกันไปในวันนั้นจีวอนก็ได้แต่ครุ่นคิดว่าจะทำยังไงต่อไปดีเพราะนี่ก็ผ่านมา1 อาทิตย์แล้วที่เขาไม่ได้ติดต่อไปหาจองอูเลยและเพราะความเครียดทำให้อาการนอนไม่หลับกลับมาอีกครั้ง วันๆจีวอนได้แต่ใช้ชีวิตไปอย่างไร้สีสันเพราะไม่มีคนรู้ใจอย่างจองอูคอยอยู่เคียงข้างด้านจองอูก็หงอยไม่ต่างกันเขาได้แต่เฝ้ารอให้จีวอนติดต่อมาหาสักครั้งซึ่งจินที่ไม่รู้เหตุการณ์ก็แซวว่าความรักไม่ราบรื่นเหรอเพื่อนแบบนี้ต้องเมาให้จีวอนฟังสักหน่อยแล้วอึนโอด่าว่าตาบอดหรือไงดูสถานการณ์ไม่ออกเลยหรือไงวะจองอูเสริมว่าหยุดยุ่งเรื่องของฉันจะได้ไหมล่ะซึ่งจินก็งงว่าทำไมจองอูดูหงุดหงิดมากกว่าตอนเลิกกับแฟนคนอื่นอีกล่ะอึนโอเอือมละอาที่ซึงจินซื่อบื้อไม่รู้อะไรเลยสักอย่างจองอูรู้สึกหงุดหงิดจนทนไม่ไหวเลยหันมาปรึกษาอึนโอว่าผ่านมา1อาทิตย์แล้วฝั่งนู้นก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเลยแบบนี้มันหมายความว่ายังไงอึนโอยังไม่ทันได้ตอบซึ่งจินก็พูดแทรกขึ้นมาว่าคนคนนั้นอยากเลิกกับนายหรือเปล่าเพื่อนจองอูได้ยินก็เริ่มคล้อยตามคิดว่าจีวอนอยากเลิกกับเขาแบบที่ซึงจินพูดหรือเปล่าอึนโอถามว่าแล้วตัวนายล่ะคิดยังไงอยากเลิกไหมถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงบอกเลิกได้ง่ายๆแต่ตอนนี้เขาคงทำมันไม่ได้จริงๆซึ่งจินเห็นแบบนี้ก็แปลกใจเพราะเขาไม่เคยเห็นจองอูเศร้าขนาดนี้มาก่อนแบบนี้คงเจอรักแท้เข้าแล้วละมั้งหลังแยกกับเพื่อนๆมาจองอูได้แต่แอบมองรถของจีวอนอยู่ห่างๆแค่เห็นรถก็คิดถึงจนแทบทนไม่ไหวแล้วส่วนจีวอนก็มาที่โรงยิมเพื่อคิดทบทวนเรื่องของเขากับจองอูการมาที่นี่มันทำให้เขาตระหนักได้ว่าต่อให้ยืนอยู่ในจุดเดียวกันคนเราก็สามารถมองโลกได้แตกต่างกันอยู่แล้วเพราะงั้นเขาเลยตัดสินใจที่จะไม่สนใจคำพูดของคนอื่นอีกจากนั้นก็มุ่งหน้าไปง้อจองอูถึงที่หน้าบ้านจองอูถึงกับแปลกใจเพราะไม่คิดว่าจีวอนจะเป็นฝ่ายมาหาเขาก่อนเพราะ1อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่เคยติดต่อมาหาเขาเลยสักครั้งจีวอนสำนึกผิดจางใจเขาแค่อยากขอเขาไปพูดอะไรกับจองอูสักหน่อยพอเข้ามาในบ้านแล้วจองอูไม่รีรอพูดเข้าประเด็นทันทีว่าต่อไปนี้เขาจะไม่สนใจความคิดหรือคำพูดของคนอื่นอีกแล้วจองอูไม่เชื่ออยากให้จีวอนพิสูจน์อยากรู้ว่าจีวอนนั้นชอบเขามากแค่ไหนพอได้โอกาสจีวอนก็พูดจัดเต็มไม่มีกักว่าไม่กล้าให้จองอูรู้ว่าตัวเองนั้นชอบจองอูมากเพราะกลัวว่าจะถูกทิ้งทุกคืนเขานอนไม่หลับเอาแต่คิดถึงจองอูไปที่ไหนในสมองก็มีแต่หน้าของจองอูเต็มไปหมดแค่คิดว่าจองอูไปจูบกับคนอื่นในใจเขาก็รู้สึกอึดอัดจนทนไม่ไหวและสิ่งที่เสียใจที่สุดสำหรับเขาก็คือการได้รู้จักกับจองอูช้าเกินไปแค่คำพูดไม่กี่คำของจีวอนทำให้จองอูแพ้อย่างราบคาบเขาคิดมาตลอดว่ามีแค่ตัวเขาที่คลั่งรักจีวอนแต่คิดไม่ถึงว่าจีวอนเองก็คลั่งรักเขาเหมือนกันจีวอนอ้อนบอกว่าคิดถึงจองอูมากๆพร้อมกับเข้าไปจุ๊บขอคืนดีลาปิดท้ายด้วยคำบอกรักหวานๆทำเอาจองอูหมดทางหนีรอดตกหลุมรักจีวอนซ้ำๆอยู่แบบนั้นหลังจากคืนดีกันแล้วคืนนี้จองอูไม่ปล่อยให้ตัวเล็กกลับบ้านแน่นอนเขาจัดหนักจัดเต็มเอาไว้สมกับที่อดทนรอมานานทางฝั่งจีวอนก็พร้อมเสิร์ฟแบบเต็มเหนียวรับรองคืนนี้เร่าร้อนจนเตียงแทบลุกเป็นไฟแน่เช้าวันต่อมาหลังเสร็จภารกิจแสนหวานกันมาแทบทั้งคืนทั้งคู่ก็สวีทหวานกันไม่แผ่วอยากจะจัดรอบ2 3 4 5กันต่อเลยทีเดียวแต่ต้องอดใจไว้พอนัดอึนโอกับซึงจินออกมากินข้าวด้วยกันวันนี้จีวอนตัดสินใจประกาศเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับจองอู จองอูยิ้มหน้าบานเพราะไม่ต้องแอบคบอีกต่อไปแล้วอึนโอไม่แปลกใจเพราะเขาจับสังเกตได้ตั้งนานแล้วล่ะผิดกับซึงจินที่คิดว่านี่เป็นแค่เรื่องล้อเล่นจนจีวอนต้องยืนยันว่าเขาเนี่ยแหละคือแฟนของจองอูตัวจริงซึงจินโวยวายว่าทำไมต้องปิดบังเขาด้วยแต่อึนโอน่ะรู้ตั้งนานแล้วทำเอาซึงจินงงว่าไปรู้ตอนไหนมาวะอึนโอทนไม่ไหวต้องด่าบอกว่าคนที่ไม่รู้เรื่องนั่นแหละคือโง่บรมเลยซึงจินโมโหที่รู้เรื่องนี้เป็นคนสุดท้ายเลยเหรอวะเนี่ยจีวอนกลัวว่าเพื่อนๆจะโกรธเลยอธิบายเพิ่มว่าตอนแรกเขากลัวเพื่อนจะรังเกียจเลยไม่กล้าบอกต้องขอโทษทุกคนด้วยนะอึนโอไม่ได้ติดใจโกรธอะไรแค่บอกมาตามตรงตอนนี้ก็ขอบคุณแล้วล่ะส่วนซึงจินก็ไม่ได้รังเกียจอะไรแค่รู้สึกตกใจที่เพื่อนมาคบกันเองแต่จะว่าไปต้องโทษจองอูตัวดีเนี่ยแหละที่ไปอ่อยไอดอลของเขาจนตกหลุมพรางมาคบด้วยแบบนี้แต่จีวอนกับช็อต feel แฟนคลับบอกว่าเขาเองเนี่ยแหละที่เขาไปอ่อยจองอูก่อนจองอูพอได้ยินก็ยิ้มดีใจหน้าบานยิ่งกว่าจานดาวเทียมซึ่งจินทนไม่ไหวที่ไอเพื่อนบ้านนี้มาขโมยไอดอลของเขาไปต่อหน้าต่อตาอึนโอต้องรีบเข้าไปห้ามไม่อย่างนั้นวันนี้ไม่ได้กินข้าวแน่ๆหลังกินข้าวกันเสร็จแล้วซึงจินกับอึนโอก็เดินกลับบ้านพร้อมกันซึงจินแทบไม่อยากจะเชื่อว่าจีวอนคบกับจองอูจริงๆแต่ที่น่าโมโหที่สุดก็คือเพื่อนสนิทอย่างอึนโอนี่แหละที่ปิดบังเขาได้ลงคออึนโอเถียงสู้ว่าถ้านายรู้ก่อนนายจะมาบอกฉันไหมล่ะซึงจินไม่ยอมจบถ้าต่อไปนี้กล้าปิดบังอีกเขาจะฆ่าอึนโอให้ตายแน่อึนโอตอบแบบกำกวมไปว่าก็ไม่รู้สินะซึงจินรีบถามว่านายพูดแบบนี้คือมีแฟนแล้วใช่ไหมฮะอย่าคิดจะมาแทงข้างหลังฉันเหมือนพวกนั้นนะเว้ยอึนโอตอบกลับว่าถ้านายรู้ว่าฉันมีแฟนแล้วนายจะทำอะไรฉันได้ล่ะฮะซึงจินได้ยินก็หงอยไปเลยเพราะเขาคงเสียใจที่เพื่อนสนิทไม่ว่างมาเล่นด้วยแล้วแต่ถามหน่อยเหอะนี่นายมีแฟนจริงๆแล้วปะเนี่ยอึนโอตอบกลับแบบกวนๆว่าถ้าฉันมีแฟนจะมีเวลาว่างมาเที่ยวเล่นกับนายแบบนี้หรอแต่ถ้าถามถึงคนที่ชอบแล้วก็มีแล้วซึงจินรีบถามว่าใครน่ะฉันรู้จักหรือเปล่าอึนโอก็ปิดเอาไว้เป็นความลับอยู่ดีบอกแค่ว่าเป็นคนน่ารักที่อายุเท่ากันเท่านั้นทำเอาซึงจินกรี๊ดแตกเพราะอยากรู้ว่าคนที่อึนโอชอบนั้นคือใครลองเอากระจกมาส่องนะซึงจินรู้แน่นอนจ้าทางฝั่งคู่รักอย่างจองอูกับจีวอนก็หวานฉ่ำตัวติดกันแทบจะ24ชั่วโมงโดยเฉพาะจีวอนกล้าเปิดเผยไม่หลบซ่อนเหมือนเมื่อก่อนจองอูได้โอกาสชวนจีวอนไปจุ๊บๆกันที่มุมของห้องสมุดทำเสมือนกับว่าห้องสมุดนี้มีแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นชีวิตของทุกคนราบรื่นไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะจีวอนที่เปลี่ยนเส้นทางอาชีพใหม่เขาสามารถเอาชนะรางวัลการประกวดถ่ายภาพได้สำเร็จเพื่อนๆทุกคนต่างมาร่วมยินดีกับรางวัลในครั้งนี้แถมยังแอบแซวว่าจีวอนตัวติดกับจองอูตลอดจนพวกเธอคิดว่าย้ายไปอยู่แผนกกีฬาแล้วนะเนี่ยจีวอนเขินจนทำตัวไม่ถูกโชคดีที่โยซอกชวนถ่ายรูปก่อนทุกคนเลยไม่ได้แซวจีวอนต่อซึ่งจินอาสาเป็นคนถ่ายรูปรวมให้เพราะเขาแขนยาวที่สุดจากนั้นทุกคนก็ได้ถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกที่ได้มาร่วมปาร์ตี้ฉลองในครั้งนี้หลังปาร์ตี้จบลงจองอูกับจีวอนก็ขับรถออกมาสวีทกันที่ริมแม่น้ำพวกเขาจูบกันอย่างดูดดื่มเพราะต้องการตักตวงความหวานเอาไว้ให้นานที่สุดทั้งคู่ต่างคลั่งรักกันมากแทบไม่อยากห่างจากกันไปไหน แล้ววันเวลาแห่งความสุขก็ดำเนินต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ จีวอนแอบดูคลิปสัมภาษณ์ย้อนหลังของจองอูที่ถามเกี่ยวกับเบอร์เสื้อว่าเปลี่ยนจากเบอร์ 17 เป็นเบอร์ 18 เพราะอะไร จองอูตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าเลข 18 เป็นสัญลักษณ์ของคนที่เขาชอบมากที่สุด พิธีกรถามต่อว่าพอจะบอกได้ไหมว่าคนคนนี้คือใคร จองอูยืนนิ่งได้แต่ยืนยิ้มให้กล้องแทนคำตอบ จีวอนภูมิใจในตัวแฟนมากๆที่กลับมา top form ได้อีกครั้ง เขาดูบทสัมภาษณ์เพลินจนไม่เห็นว่าแฟนตัวเป็นๆมาแล้วจ้า ส่วนจองอูก็ข้างแฟนไม่แผ่วนั่งจ้องหน้าตัวเล็กอย่างเอ็นดู ทางฝั่งจีวอนก็ปลื้มใจที่คุณแฟนเก่งมากขนาดนี้ ทั้งคู่ต่างแสดงความรักให้กันและกันอย่างไม่แคร์สายตาคนอื่น เพราะต่อไปนี้พวกเขาจะฟังแต่เสียงหัวใจของตัวเองเท่านั้น